สวัสดีครับสำหรับสิ่งที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ คือผลิตภัณฑ์ทางเทคโนโลยีชีวภาพพืชสมุนไพรนั่นเองนะครับ โดยผมนายมังกร สุขลี้ นักศึกษาชั้นปีที่สี่ สาขาวิชาภาษาไทยครับ สำหรับหัวข้อแรกนะครับที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ นั่นก็คือชื่อผลิตภัณฑ์ครับ โดยผลิตภัณฑ์ที่ผมนำเสนอในวันนี้เนี่ยจะมีองค์ประกอบหลักมาจาก ฟ้าทะลายโจรนั่นเองนะครับสำหรับฟ้าทะลายโจรนะครับเป็นพืชล้มลุกฤดูเดียว มีถิ่นกำเนิดนะครับในอินเดียและศรีลังกานั่นเองนะครับ โดยในตำรายาโบราณของไทยนะครับ จัดให้เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่สามารถหาได้มารับประทานแก้โรคได้เองนะครับ สูงประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ ลำต้นเป็นสี่เหลี่ยม แตกกิ่งมาก มีใบรียาวนะครับ ปลายใบแหลม ดอกขนาดเล็กสีขาวนะครับ มีรอยกะสีม่วงแดง ลักษณะเป็นหลอดนะครับ ฝักคล้ายกับฝักต้อยติ่ง นั่นเองนะครับ เมล็ดสีน้ำตาลอ่อนนะครับ ใบมีสารประกอบแลคโตน ซึ่งมีฤทธิ์เป็นยาแก้ไข้ โรคทางเดินหายใจ แก้เจ็บคอ แต่บางคนอาจเกิดอาการแพ้ได้ ซึ่งต้องหยุดยาทันทีนั่นเองนะครับ ในปัจจุบันนะครับมีการสกัดพืชสมุนไพรฟ้าทะลายโจรในรูปแบบของยาแคปซูลและเม็ดนะครับ การรับประทานยาฟ้าทะลายโจรนะครับ เพื่อบรรเทาอาการไข้หวัด ให้กินวันละ สามถึงสี่ ครั้ง ไม่กินติดต่อกันเกิน ห้า วัน และไม่ควรกินต่อเนื่องเกิน สาม เดือนนะครับ โดยควรที่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์หรือเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญก่อนทุกครั้ง เพราะการกินในปริมาณมากเกินไปอาจส่งผลเสียต่อร่างกายได้เช่นกันครับ ทั้งนี้นะครับ สตรีมีครรภ์และสตรีที่กำลังให้นมบุตรนะครับ ไม่ควรกินยาสมุนไพรฟ้าทะลายโจรนะครับ ส่วนในบางรายนะครับที่มีอาการแพ้ยาฟ้าทะลายโจร เช่น ท้องเสีย หรือว่าวิงเวียนศีรษะ ปวดท้อง ริมฝีปากบวม หายใจลำบาก ผื่นขึ้น ควรปรับลดปริมาณการกินนะครับ หรือหยุดใช้ยาไปก่อนนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่อยากกินฟ้าทะลายโจรด้วยวิธีพื้นบ้านนะครับ ก็สามารถนำฟ้าทะลายโจรแบบสดหรือแบบแห้งมาต้มดื่ม ทำเหมือนยาชง เพื่อนำมาดื่มก่อนอาหารและก่อนนอนนะครับ รวมถึงบดเป็นยาผงสำหรับสูดดม ช่วยลดน้ำมูก ลดเสมหะ แล้วก็บรรเทาอาการเจ็บคอได้เช่นกันครับ ในที่นี้นะครับผลิตภัณฑ์ที่ผมจะมานำเสนอก็คือแคปซูลฟ้าทลายโจรนะครับ โดยวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตแคปซูลฟ้าทลายโจรนะครับ โดยข้อมูลจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบ้านคลองสามสิบนะครับ จะประกอบไปด้วยสองชนิดได้แก่ ต้นฟ้าทลายโจรที่มีอายุตั้งแต่สองเดือนนะครับ และก็แคปซูลเปล่านั่นเองนะครับ โดยมีวัตถุดิบเพียงสองอย่างเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนวิธีการผลิตตามกระบวนการทางเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ มีด้วยกันทั้งสิ้น สี่ ขั้นตอนนั่นเองนะครับ โดยการทำผงฟ้าทลายโจรแบบแคปซูลเพื่อรับประทานเองนะครับ จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบ้านคลองสามสิบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับคือการเตรียมต้นฟ้าทลายโจรที่มีอายุประมาณ สอง เดือนเป็นต้นไปนะครับ โดยนำมาตัดกิ่งและหั่นเป็นชิ้น นำมาตากภายในโรงเรือนสามแดดนะครับ เมื่อกิ่งฟ้าทลายโจรเนี่ยแห้งตามที่ต้องการแล้ว จึงนำมาใส่เครื่องปั่นให้ละเอียดนะครับ ต่อไปนะครับคือการนำผงฟ้าทลายโจรที่ได้จากการปั่นเนี่ยนะครับ มาบรรจุในแคปซูลนะครับ จากขั้นตอนและวิธีการดังกล่าวนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามีการนำฟ้าทลายโจรหรือว่าชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตเนี่ยนั่นก็คือกิ่งของต้นฟ้าทลายโจรนะครับ ที่มีอายุสองเดือนเนี่ยมาทำการดัดแปลงโดยการตากแห้ง นะครับ คือสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นวิธีการทางเทคโนโลยีชีวภาพนั่นเองนะครับ คือการนำชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมาทำให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์แคปซูลฟ้าทลายโจรนะครับ นอกจากฟ้าทลายโจรเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็น ช่วยปรับลดความร้อนในร่างกาย เมื่อมีอาการไข้หวัดหรืออาการไออาการจามนะครับ เพื่อรักษาความสมบูรณ์ในร่างกายนะครับ คนไทยจึงนิยมนำมาใช้ประโยชน์ของฟ้าทลายโจรเพื่อรักษาไข้หวัดใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสมุนไพรทางเลือกชนิดนี้เนี่ยยังมีสรรพคุณทางยาด้านอื่นๆอีกมากมายนะครับ แก้อาการหวัดปวดหัวตัวร้อนให้ทุเลาลงนะครับ บรรเทาอาการอักเสบ เช่นหลอดลมอักเสบ คออักเสบ และต่อมทอนซิลอักเสบนะครับ ช่วยขับเสมหะ แก้ไอ แก้เจ็บคอนะครับ รักษาโรคฝีโรคผิวหนังได้ แล้วก็รักษาอาการปวดท้องจากท้องเสีย หรือบิดมีไข้นะครับ ลดการเจริญเติบโตของเชื้อโรคนะครับ และยังช่วยให้เจริญอาหารด้วยนะครับ ซึ่งประโยชน์เหล่านี้นะครับจะแสดงให้เห็นว่าพืชชนิดนี้นะครับถูกนำมาดัดแปลงด้วยเทคโนโลยีชีวภาพนะครับ อันทำให้เกิดประโยชน์นะครับ ซึ่งประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้มาจาก แคปซูลฟ้าทลายโจรก็คือ ช่วยให้รับประทานง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะได้รับประโยชน์จาก ส่วนของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้นั่นก็คือฟ้าทลายโจรนั่นเองนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ